พิมพ์หาวัคซีนมาขายหน่อยพิมพ์หาไม่ได้ หามาก็มันก็ผิดกฎหมายลูกค้าเราอยู่เนี่ยเราต้องรู้นะว่าประเทศไทยมีกฎหมายอะไรบ้าง อย่าใช้กูเป็นเครื่องมือ อย่าใช้กูเป็นเครื่องมือหน้ากูเหมือนจอบเหมือนเสียมเหรอใช้กูเป็นเครื่องมือจังเลยอยากฉีดก็บินไปฉีดอเมริกาแค่นั้น เอาขึ้นมาลูกอันนี้อะไรเนี่ย
ศิวนา
เซ็ตเครื่องสำอาง ใจเย็นลูกทีละอันเซ็ตเครื่องสำอางต้องค่อยๆแกะทีละชิ้นนะ เซ็ตเครื่องสำอางนะคะลูกค้าเอาตังค์มา1,000รหัสขึ้นมาเลยลูก ไปขอปลาร้าก่อนได้ไหมขอโทษ เอาปลาร้ามา6 ขวดก่อนขึ้นปล6ก่อนลูกลืมเดี๋ยวมันจะข้ามไปข้ามมา เอาปล6ก่อนนะ
มาสิ
อ่ะปล6จับเวลาปลาร้า6 ขวดหมุนด้วย ปลาร้า6 ขวด300จ้ะ ที่เห็นนี่คือพริกทอด ตอนนี้กำลังหมุนอยู่คือปลาร้า ที่เห็นเนี่ยคือพริกทอดที่กำลังหมุนอยู่นี่คือปลาร้า
เหลือเวลาอีก1 นาที 30 วินาที
ใครจะเอาอะไรพิมพ์เลย ใครจะเอาอะไรพิมพ์เลยพี่แซนดี้พิมพ์เท่ากับใครจะเอามากกว่า1พิมพ์เท่ากับ2เท่ากับ3เท่ากับ4วันนี้ค่าส่งเหมาทั้งบิน99ใครไม่โอนเมื่อวานพิมพ์ใหม่วันนี้ไม่ว่ากัน ฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอนะถ้าเธอไม่สะดวกโอนเมื่อวานเธอพิมพ์ใหม่วันนี้ได้เลยแล้วแต่ ฉันขายของฉันบอกเลยว่าฉันรวยแล้วฉันขายของฉันในธุรกิจมันดำเนินหน้าไปได้ด้วยสังคมด้วยได้ให้ธุรกิจมันรันต่อไปเธอจะเอาก็ซื้อเธอไม่เอาเรื่องเธอฉันไม่ซีเรียส
เหลือเวลาอีก1 นาที
ฉันไม่มานั่งด่าลูกค้าหรอกไม่ยอมโอนนิสัยไม่ดีไม่ใช่ฉันหรอกเธอไม่ซื้อฉันก็ขายคนอื่นต่อและอีแม่ค้าออนไลน์ฟังไว้ด้วยตั้งแต่ status ด่าลูกค้าเนี่ยไม่สมควร ถ้าเธอรักฉันเธอเห็นฉันเป็นแม่ค้าเน็ตไอดอลที่เป็นไอดอลในดวงใจของเธอชอบมากรักมากอีกเพราะนั่งเธอด่าลูกค้าเธอไม่ใช่เธอไม่ได้ชอบฉันจริงฉันไม่เคยด่าลูกค้าเรื่องไม่โอนเงิน เขาไม่สะดวกโอนวันหน้าเขาก็มาซื้อมึง
เหลือเวลาอีก30 วินาท
วันนี้เขาไม่พร้อมีโอนมันติดปัญหาเหี้ยอะไรมึงให้โอกาสเขาหน่อยของมันไม่อยู่ที่มึงมึงจะไปไหนเสียมึงก็ขายใหม่สิอีดอกมึงไปด่าลูกค้าด่าคนให้ตังค์แล้วใครจะให้ตังค์มึงอีควาย แม่กูโมโหขึ้น รักแม่พิมพ์มากเลยชอบมากเลย ฉันชอบนางแชร์โพสต์กูอีกครึ่งชั่วโมงด่าผัว บอกผัวเหี้ยผัวเลวเอากูอ่านกูเริ่มเกลียดผัวมึงไปด้วยแล้ว สักพักนึงด่าลูกค้าไม่โอนตังค์ไปอีเหี้ยมึงไล่ด่าคนอื่นอย่างนี้ไม่มีเวลาทำมาหาแดกหรอกแทนที่จะเอาเวลาดูซิเหลืออะไรบ้างวะคนนี้ไม่โอนไม่เป็นไรเว้ยเหลืออะไรมาจับเซ็ตขายใหม่เว้ยเดี๋ยวกูไลฟ์เพิ่มมึงจะได้ไม่ว่างด่าผัวด่าลูกค้าอีห่าเก็บของมาขายต่อ เขาไม่จ่ายตังค์มึงเขาเอาของมึงไปเหรอเขาก็ไม่ได้เอาของมึงไปนี่มุมมองกูนะแล้วกูทำแล้วกูเจริญด้วยกันแล้วแต่ดูเอาเอง ง อย่าเที่ยวไปด่าลูกค้านะมึงวันนี้ไม่สะดวกโอนพรุ่งนี้อาจจะสะดวกโอนก็ได้ บางคนด่าไม่เผาผีแหมจะประจานลูกค้า capture หน้าจอ Facebook เขาหน้าจริงเขาทำเป็นคาดตาคาดชื่อนิดนึงประจานบอก F ไม่โอนอีดอก มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เหลือเวลาอีก1 นาที 30 วินาที
แล้วกูด่าขนาดนี้มึงจะเลิก F ปลาร้ากันได้ยัง เศรษฐกิจโควิดขนาดนี้มึงจะเลิก F ปลาร้ากันได้ยัง หยุดเลยนะหยุดเลยนะด่าผัวด่าลูกค้าเนี่ย Facebook เนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นที่ กำแพงพิมพ์บอกหลายทีแล้วกำแพงสีขาวๆให้ทุกคนมาจับจองพื้นที่ตัวเองแล้วก็จะมีคนเดินผ่านเขา add friend ใครเขาเลือกติดตามใครก็คือเขาอยากจะเดินผ่านคนคนนั้นมึงเขียนอะไรไปคนแม่งก็อ่านโอ้ยอีเฮียนี่ทัศนคติอย่างนี้ ไม่เหมือนหน้าตาเลย ว่าจะจีบสักหน่อยไม่เอาดีกว่า อีนี่แก้ผ้าตลอดเลยหน้าตาก็น่ารักจริตก็ดีดีกูกลัวเป็นกะหรี่ซะเหลือเกินผู้ชายคิดกูไม่ได้คิดเอง พิมพ์ปล6อย่างเดียว พิมพ์ปล6อย่างเดียวพอแล้วพอแล้วลูกค้าอย่าซื้อเยอะซื้อเยอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไม่มีของขายอีดอกแล้วกูจะไปขายอะไรถ้ามึงซื้อเยอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูรวยตายห่ากูจะทำยังไงล่ะ เอาออกไปเลยลูก ขอเปลี่ยนจาก M222 เป็น M50 แมสพี่เอาไป2อย่างนั้นแหละบอกให้ต้องเปลี่ยนหรอกของมันต้องใช้ รีบๆเอาไปเลย กูเหลือเยอะ เครื่องสำอางลูก เอาตังมา1,000รหัสขึ้นเลยปล6ขอลงข้างล่างติ่งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงใต้พริกทอดเล็กๆ ใครเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามานะลูกค้าใครเพิ่งเข้ามานั้นรูดดูหน้าไลฟ์อยากได้อะไรพิมพ์เอา ใครเพิ่งเข้ามารูดดูหน้าไลฟ์อยากได้อะไรพิมพ์เอา ลูกค้า ขายขำใน Facebook คลิปลุกใน IG ปากดีใน Twitter เป็นแดนเซอร์ใน TikTok รหัสขึ้นยัง รหัสขึ้นแล้วใช่ไหม รหัสอะไรลูก SV 1000นะตังมา1,000ใครอยากได้พิมพ์เลยดูไปเรื่อยๆชอบเมื่อไหร่พิมพ์มั่นใจพิมพ์ได้เลยระบบดูดเร็วใครมั่นใจก็พิมพ์ใครเพิ่งมั่นใจเพิ่งชอบก็ค่อยพิมพ์สินค้าตัวแรกคือ เซ็ตลิปสติกลูก